สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ <coughs> Toffee D.I.Y ค่ะ และตอนนี้คนอยู่กับทอฟฟี่ วันนี้ค่ะทอฟฟี่จะมา รีวิวห้าอันดับสกุชี่ที่ทอฟฟี่ชอบบีบชอบเล่นนะคะและเรา <coughs> ขอท้าต่อนะคะ ขอท้าไปช่องชมพู่ DIY ค่ะ และรับคำท้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โอเค อันดับที่ห้าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับที่ห้าก็จะเป็นโดนัทนะคะตำหนิเยอะ แต่เราขอไม่แหวกนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดไปมากกว่านี้นะ สโลว์ที่สุด เราขอท้าห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบ ไปช่องชมพู่ DIY ด้วยนะคะ โอเค สโลว์มาก แต่มาดูอันดับที่สี่กันเลยค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นบานหน้ายิ้ม แต่ตอนนี้หน้าหายไปแล้ว ตำหนิโหดค่ะ นี่เฮ้ยมันเยอะมากไม่กล้า เวลาบีบมันจะหยาบหยาบมือหน่อยนะคะ มัน เพราะว่ามันหยาบ แล้วมันก็แบบตำหนิมันเยอะไง เพราะมันหยาบ นี่ค่ะ นุ่มนิ่มสโลว์มากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันดับที่ สามกันเลยนะคะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็น ขวดนมนะคะ นี่จุกหาย จุกมันมันเราดึงออกมันจะขาดแล้วเราก็เลยดึงนะคะ นี่ นี่ สโลว์มากเลย อ้ายนุ่มมาก แต่มันก็ไม่ค่อยสโลว์ก็ ดีนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีตำหนิแล้ว มากนะคะ นี้ก็จะมาดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองก็จะเป็นเศษแครอทอีลิกนะคะ ไปขอมา ช่องแพทจ้าคาวาอิให้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ เออท้าต่อช่องแพทจ้าคาวาอิกับช่อง อัมลี่ชาแนลด้วยนะคะ รับคำท้าด้วยนะคะ คำท้าคือ ห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบค่ะ โอเคมันสโลว์มาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปลาไทยากิสีชมพูนะคะ ของสวานะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ตรง นี้ค่ะ เฮ้ยเห็นไหมอ่ะ นี่ เห็นนะ นี่แหละค่ะ ใครไม่ชัดก็ stop ดูได้ นิ่ง slow มาก นุ่มนิ่มมาก slow ที่สุดด้วย ตำหนิก็ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็มีนะคะ slow ที่สุดสุดจะบรรยาย โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ข้างล่างเลย ตรงนี้ ตรงนี้กดเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พร้อมกับสกุชี่นะคะ